คุมไข่ฆ่าไข่ต่างกันอย่างไร ยาฆ่าไข่หรือ Ovicidal Effect คือการพ่นสารไปสัมผัสกับไข่ของแมลงโดยตรงทำให้ไข่ไม่มีการเจริญพัฒนาหรือไข่ไม่ฟักหรืออัตราการฟักลดลงเช่นฟิโพรนิล ไวท์ออยล์ และไซเพอร์เมทริน ซึ่งมีกลไกการออกฤทธิ์แตกต่างกันโดยเกษตรกรจะต้องคำนึงถึงพฤติกรรมการวางไข่ของแมลงว่าวางไข่บนพื้นผิวส่วนนอกของพืชหรือวางไข่ในเนื้อเยื่อพืชนอกจากนี้อายุของไข่ก็มีผลด้วยเช่นกันเนื่องจากไข่ที่วางใหม่ๆจะมีความอ่อนแอกว่า สำหรับยาคุมไข่หรือ Transovarial Effect คือการพ่นสารไปแล้วสารเคมีจะมีผลต่อแมลงเพศเมียเล็กน้อยหรือไม่มีผลเลยตัวเมียที่สัมผัสหรือกัดกินใบพืชที่มีสารจะมีชีวิตรอดและวางไข่ได้ปกติ แต่สารจะมีผลต่อไข่ในท้องของตัวเมียทำให้วางไข่ไปแล้วไข่ไม่ฟักหรืออัตราการฟักลดลงแต่จะไม่มีผลกับไข่ที่วางไปก่อนที่ตัวเมียจะได้รับสารเคมีเช่นโนวาลูรอน ดังนั้นเกษตรกรจึงควรเลือกสารเคมีให้เหมาะสมกับชนิดของแมลงและระยะเวลาการวางไข่ของแมลงเพื่อให้คุ้มค่ากับแรงงานเวลาและเงินที่ลงทุนไป ด้วยความปรารถนาดีจาก SPKG